สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี FC นะคะบริษัทคุณชัยไทยเบลาตุงทุกท่านนะคะวันนี้ขวัญนะคะ
ค่ะบีค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนก็มาทำหน้าที่ไลฟ์นะคะแทนคุณชัยนะคะวันนี้คุณชัยติดภารกิจนะคะก็วันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะก็เป็นเรื่องดีที่วันนี้คุณชัยไปที่โรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวก็ให้คุณชัยมาเล่าให้ฟังละกันนะคะวันนี้ที่เรามาไลฟ์นะคะก็เกี่ยวกับความคืบหน้านะคะของลูกค้าเราค่ะที่
ค่ะ
เป็น เขาเรียกว่าลูกค้าที่สามีเป็นชาวออสเตรียนะคะซึ่ง
ค่ะ
ของสามีเนี่ยค่ะเริ่มต้นก็คือเขาจะมีบัญชีนะคะในส่วนของบัญชีที่มีเงินอยู่ที่อันนี้เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะแต่ว่า <coughs> ในส่วนของเพื่อนเขาอะค่ะคือเขามีการส่งเอกสารมาให้แล้วก็ให้ ลูกค้าของเรานะคะเซ็นว่าคุณจะได้รับเงินประมาณ 12,000 ยูโรค่ะ
อืม
ซึ่งลูกค้าเนี่ยแหละค่ะก็ไม่ไว้ใจเนาะ ไม่ไว้ใจก็เลยให้คุณชัยนะคะเป็นผู้เดินเรื่องนะคะ
ค่ะเคสนี้ลูกค้าคือสามีเสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้ามีการด้วยความที่ลูกค้าอยู่ที่ไทยนะคะแล้วก็
อ๋อ อืมค่ะ
ไม่ได้เดินทางไปที่ประเทศนั้นนะคะ
อืมก็เหมือนไว้ใจให้เพื่อนเดินเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เขาเพื่อนสามีก็พยายามบอกตลอดว่าฉันพยายามฉันทำเพื่อเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
ก็เหมือนจะใช้ความไว้ใจลูกค้าก็บอกว่าโอเคในเมื่อฉันไม่ได้เดินทางไปที่นู่นนะคะ
ค่ะ
ก็เลย ไว้ใจให้เพื่อนของสามีนะคะเดินเรื่องทั้งเรื่องของงานศพนะคะเรื่องของบ้านพัก
อ่าค่ะ
นะคะ เรียกว่าบ้านเช่าเนาะที่นู่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เสร็จสรรพทุกอย่างเกี่ยวกับงานศพแล้วนะคะทีนี้มันจะมีส่วนของเงินละ นะคะในส่วนของเงินนะคะเขาก็จะมีเงินในบัญชีอยู่
ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะที่บอกไว้ตั้งแต่แรกเนาะว่า
ค่ะ
เขาจะให้ลูกค้าเราค่ะเซ็นนะคะเซ็นเพื่อว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับเงินก้อนนี้นะ
อ่าค่ะ อ่า
แล้วทำไมลูกค้าถึง ต้องมา ใช้บริการคุณชัยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีในส่วนของเครื่องประดับหรือว่าทรัพย์สินของสามีนะคะ
อ่าค่ะ
ค่ะก็อาจจะเป็นจะมีแหวนนะคะ
ค่ะ
มีแหวน ถ้าจำไม่ผิดเป็นแหวนพลอยแดง1วงค่ะแหวนแต่งงานนะคะสร้อยพร้อมจี้นะคะแล้วก็
อืม
นาฬิกา3เรือนนะคะซึ่งตอนนั้นค่ะเพื่อนเขาก็เพื่อนสามีเขาก็ถ่ายให้นะว่าคุณนะคะสามีนะคะมีเครื่องประดับประมาณนี้ เดี๋ยวฉันนะคะหมายถึงว่าเพื่อนสามีจะฝากคนที่รู้จักนะคะมาให้ลูกค้าเรา
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเขาก็เปลี่ยนเลยเขาบอกว่าไม่มีแล้วนะไอ้เครื่องประดับพวกนั้นนะคะอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ไว้วางใจ นะคะก็เลยใช้บริการคุณชัยนะคะตรวจสอบนะคะว่า ก็ตอนนี้อย่างที่แจ้งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดลูกค้าเคยติดตามเนาะก็จะมีเรื่องของลูกค้าท่านนี้ค่ะก่อนหน้านี้อีกนะคะซึ่งเรามีทนายนะคะที่เป็นด็อกเตอร์นะคะอยู่ที่ประเทศออสเตรียนะคะเป็นคนดำเนินเรื่องให้นะคะทนายก็มีการเรียกเอกสารจากเพื่อนของสามีคนนี้นะคะก็คือพยายามติดต่อเรียกเอกสารตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็พยายามอ้างไปเรื่อยๆว่า คุณพยายามมาแทรกแซงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนโบยความผิดไปเรื่อยๆอะค่ะว่าเป็นความผิดของทางเรานะคะทางเราเป็นคนยุให้ลูกค้า
ค่ะ
ไม่เซ็นเอกสารหรือเปล่าซึ่งอันนี้เราตอบว่าไม่ใช่นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาจ้างใช่ค่ะ
เกิดความ เพราะว่าลูกค้าเกิดความไม่ไว้วางใจเพื่อนก่อนเพราะว่าเหมือนแบบ
ค่ะ
รู้สึกเหมือน เอ๊ะขึ้นมาว่าเพื่อนคือแบบว่าไม่หวังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยมาใช้บริการบริษัทคุณชัยค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เนี่ยค่ะก็จะมีการขอเอกสารแบบนี้นะคะจนเขาไม่ยอมแต่ว่าตอนนี้ นอกจากว่าเราจะต้องการเอกสารแล้วนะคะเราก็ยัง ให้เขานะคะส่งเครื่องประดับที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะส่งมายัง หมายถึงว่าสำนักทนายนะคะก็เขาจะต้องส่งมาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอกสารนะคะรายการบัญชีนะคะเดินบัญชีของสามีนะคะหรือว่าเอกสารต่างๆเขาต้องส่งมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เขาเรียกว่าทนายสงวนในการฟ้องร้อง
ค่ะ
ในการฟ้องยื่นฟ้อง ฉะนั้นค่ะ
ก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้เขาแบบว่า
ค่ะ
นำเอกสารหรือหลักฐานต่างๆมอบให้กับทางทนายก่อนค่ะ
ค่ะรวมถึงทรัพย์สินเมื่อกี้ด้วยเนาะ
อ่าค่ะ
ค่ะก็ถ้าเขายังไม่ส่งมาก็หลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการฟ้องต่อไปนะคะเพราะว่าเราจะไม่ให้เขายืดเยื้อหรือว่ายืดเวลาไปแล้วค่ะ
กัน ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้า มีความคืบหน้านะคะจากทนายนะคะของเรานะคะแล้วก็จะมาแจ้งให้ FC ทุกท่านทราบเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าไว้ใจ
คนใกล้ชิดนะคะก็คือเราก็ต้องแบบดูด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าบางทีคนใกล้ชิดเนี่ยค่ะก็คือเป็นภัยใกล้ตัวนะคะยังไงก็ฝาก FC ก็ให้ระวังด้วยค่ะ
ค่ะก็ พูดง่ายว่าอย่าไว้ใจแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นนะคะสามีเพิ่งเสียชีวิตนะคะเป็นแม่ม่ายทั้งหลายเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีลูกนะคะของสามีซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะเพราะว่า
อืมค่ะ
มันจะมีเอกสารคือทางฝั่งนู้นอ่ะพอเขารู้ว่าพ่อเขาเสียชีวิตแล้วเขาจะมีส่งเอกสารให้เราซึ่งถ้าบางคนไม่
ค่ะ
เขาอาจจะใช้คำพูดต่างๆเลยค่ะว่า
อ่า
คุณเซ็นหน้าเดี๋ยวฉันจัดการให้แบ่งทรัพย์สินให้ซึ่งปกติ โดยส่วนใหญ่ค่ะเอกสารเหล่านั้นจะเป็นเอกสารการสละสิทธิ์นะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเซ็นสละสิทธิ์เนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้างลำบากเนาะแก้ไขอาจจะยากมากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ต้องรบกวนให้ FC ทุกๆท่านนะคะ ก็ต้องระวังด้วยเนาะค่ะสำหรับใครมีนะคะปัญหาด้านไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษาคุณชัยได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องสัญญาก่อนแต่งงานนะคะพินัยกรรมค่ะวีซ่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เรื่องแม่ม่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษนะคะ เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์นะคะเบลเยียมออสเตรียนะคะ
ค่ะ
รวมถึงแคนาดานะคะก็รับทำด้วยเหมือนกันนะคะ ก็สามารถติดต่อ
เงินมรดกด้วย
แล้วก็เงินมรดกด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีทนายคุณชัยค่ะมีทีมทนายที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะมีดรหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เป็นทีมงานของคุณชัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ FC ทุก
ค่ะ
ๆ ท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ภาษาเหนือ
ค่ะ ขอบคุณเจ้าFC ติดตามนะเจ้าจะได้ก่อมีเรื่องที่จะปรึกษานะเจ้าก่อติดต่อมาทางบริษัทคุณชัยไทยบราตุงได้นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ